ตกใจไหมคะลูกๆ ที่ได้เห็นคุณยาย ลูกทำคอนเสิร์ตให้สนุกสนุกนะคะ แล้วคุณยายจะคอยดู ในคลิปของลูกน้องทีนะคะ เขาเป็นคนใจดีค่ะ ใจดีมากๆ ทุกวันนะคะ เวลาเข้ามาเชียงใหม่นะคะ เขาก็มาบอกคุณยายทุกทีเลย มา ว่าเออคุณแม่ ผมอะรักแฟนคลับทุกคนเลย ไม่มีใครรักมากรักน้อยอะเท่ากันหมดเลย ขอขอฝาก น้องทีด้วย ดูแลเขาด้วย ให้รักเขาด้วย เหมือนกับคุณยายที่คุณยายรักเขาอะค่ะ คุณยายอยากได้น้องทีประสบความสำเร็จ อยากให้เขา สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ อยากจะเห็นแฟนคลับอะรักเขามากๆ คุณยายก็พอใจแล้วค่ะ อายุเจ็ดสิบสอง ก็คงอยากได้แค่นี้ <laughs>
นี่คะแม่แม่นุกเองนะคะ จริงๆแล้วเอ่อ เนื่องในโอกาสวันแม่เนี่ยแม่นุกเอ่อขอพรสิ่งประเสริฐให้คุ้มครองน้อง ขอให้น้องเป็นเด็กเอ่อดีแล้วก็เชื่อฟัง พ่อแม่ แล้วก็เอ่อต้องการให้น้อง มีสติมีสมาธิในการเรียนการทำงาน ในแต่ละครั้ง จริงๆแล้วแม่รู้ว่าหนูว่าเหนื่อยแต่หนูก็เป็นแบบ เอ่อทำได้ดีทุกครั้งที่ที่คิดเอ่อหนูคิดว่าไม่ดีแต่หนูก็ทำได้ดี เอ่อสำเร็จทุกครั้งอย่างที่หนูคิด ก็มีห่วงนิดหน่อยเพราะห่วงเรื่องการเรียนแล้วก็ทั้งทำงานด้วยและเรียนด้วยมันเหนื่อย เอ่อเห็นใจตรงนี้มากเลยค่ะแต่ก็อยากให้ให้น้องนุกเป็น เด็กดีไม่ดื้อทั้งน้องทีและน้องนิกก็เอ่อทำงานร่วมกันเหมือนพี่น้องกันก็ขอให้เอ่อตั้งใจทำงานเอ่อให้ให้เข้ากับเอ่อ กับ เพื่อนฝูงได้แล้วก็ทำให้เต็มที่ในการแสดงคอนเสิร์ตแต่ละครั้งนะคะ